กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขกับปู่โยมเพื่อเดชครับเพราะว่าปู่ได้โทรมาหาพอเที่ยงเป็นเมื่อวานนี่ครับเนาะ มื้อแน่ได้ครับท่านผู้ชม แต่ก่อนแต่เก่าที่ปู่เคยให้แม่นๆก็น่าจะเป็นงวดที่ว่าเป็นงวดสุดท้ายละครับผมเนาะอย่างงวดที่ผ่านๆมาคือกันครับปู่จะให้เป็นงวดสุดท้ายตัวที่มันจะเข้าฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาก็ลองไปติดตามเบิ่งกับปู่ก็ได้ครับว่า ปู่จะให้เป็นตัวเก่าหรือว่าเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ จังไดเฮาก็ต้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะลองไปติดตามเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะเดินทางไปที่ วัดป่าของปู่อำเภอเดชครับผมเพื่อไปติดตามตัวเลขกับปู่อีกครั้งหนึ่งเป็นการตอกย้ำหรือว่าอาจจะเปลี่ยนให้เป็นตัวใหม่กับบ่ฮู้คือกันครับเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเที่ยงเคยสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นงวดสุดท้ายอย่างนี้ล่ะครับมันจะเป็นตัวที่มันจะออกของงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ไปครับผมเดินทางไปเจอกันอยู่ทางวัดป่าของปู่เลยครับผม กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร อืม ก็มื้อนั้นโทรมา
ฝันดีบ่ครับปู่
โอ้ยเพิ่นมาบอกคักๆเลยบัด
แม่นบ่
ส่งมาเลยเห็นว่ามาบอกย่านบ่ทันเขาเพิ่นว่า
อย่ามาทันเขา
เออ
อย่า FC เพิ่นรอเกิดเนาะปู่เนาะแต่เก่าเพิ่นมาจังซี่ได้เพิ่นมันเข้าเนาะปู่เนาะ
แม่น นี่ล่ะรอบสุดท้ายนี่ล่ะตัวสำคัญรอบสุดท้ายนี่ล่ะ
แม่นบ่ ครับผมก็ว่า มาจังซี่ล่ะเพิ่นเข้าแหมรอบสุดท้ายนี่
รอบสุดท้ายระวังของเพิ่นนี่
ครับ
เที่ยวใดเที่ยวนั้น
เพิ่น มาตอนใดครับผมมาจักมื้อล่ะ
มื้อวานคืนวานเนี่ยมื้อวานนี่บอกคือวานมาก็โทรมาหาพ่อเมื่อวาน
ครับ
โทรมาโยมพ่อ เพิ่นมาเน้นให้บอกตัวเดียวเลย79บน
79บน
บ่ต้องกลับ
โอ้ที่ว่าเพิ่นว่าให้เน้น879นั่นบ่ครับ
เพิ่นให้เน้น789 นะ
โอ้ 789
และเขารอ79เด้อเรา
อ๋อ
บอกโดยตรงเลย 79บ่ต้องกลับ เพิ่นว่า
79
79บน
บนเนาะครับเนาะเป็นบนครับท่านผู้ชม
เพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไว้นำแน่แต่ให้เน้นตัวนี้ให้เน้น79นี่หนักๆไปโลด
อ๋อเพิ่นให้เน้น79แม่นบ่ครับ
เน้น79ไปเลย
ให้เน้น79หนักๆเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
เป็นงวดของวันที่16ครับผม 16 มิถุนายน
6 มิถุนายน
พ.ศ. 2564ครับปู่ก็ยังบอกคือเก่าครับว่าวิ่ง8บนครับผม8นี่วิ่งบนคือเก่า
8ติดคือเก่า
เพราะว่าจังได๋8นี่ก็มาแน่นอนแม่นบ่ปู่
แม่น8ยังก็มาจะสิไม่รักได้ล่ะจะต้องมา
บนนี่แน่นอนแม่นบ่ครับ
แม่นแต่ที่แน่ๆเพิ่นให้เน้นเลย79เน้น79เลย
อ๋อเพราะว่าพอ3ตัวจะมีอยู่4ชุดเนาะปู่เนาะ
แม่นมี4ชุดไผจะซื้อ3ตัวก็ซื้อ
อ๋อ
คันบ่ มั่นใจ3ตัวให้ซื้อ2ชุดให้ซื้อตัว2ตัวเอา
ที่แรกปูให้ที่พอเที่ยงมาใหม่ๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทวนให้ฟังน้อยหนึ่งเนาะแต่ปูมาแต่พอเที่ยงหาปูใหม่ๆปูจะให้เป็น984ครับผมเนาะปูเนาะ
แม่นที่แรกตัวนี้
อ๋อ 984ครับ แต่ว่าเที่ยว2ปูบอกว่าให้เน้นเป็น789 แต่ว่าวันนี้เพิ่นปูมาสลับทีครับเป็น
87 879
879 ครับทั้งหมดตอนนี้จะมี4ชุดครับผมเป็น 984 789 494 879วันนี้ปูมาให้เน้น
7
879แม่นบ่ครับ
ให้เน้น79เลขสองตัวเน้น79ไปก่อนโลดสามตัวนี่ไผอยากมักเอาไผบ่มักก็แล้ว แต่ว่าสองตัวให้เน้น79เต็มๆไปเลย
ครับให้เน้น79เต็มๆเลยแม่นบ่ครับ
แม่น79เต็มๆโลด
เนี่ยวิ่ง8นี่อยู่ยังไงสันปู
มันอยู่หนาเนื้อร่อย
โอ้จะอยู่หลักร้อย
แม่น มันคือว่า879ว่า คันไผบ่มั่นใจสามตัวนี่ก็ ตัดสินใจซื้อสองตัวคือ79
อ๋อครับท่านผู้ชม
นะ
แต่ว่าท่านใดที่มักวิ่ง8อยู่ก็มีอยู่เด้อครับยังเป็น84ปูยังไม่ให้อยู่แต่ว่า89 94 79นี่ครับจะเป็นเลขบนครับ
นี่ละ
โดยที่ปูเขียนให้บ่เที่ยงย่ำได้ปูกับมักบอกว่า บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับท่านผู้ชม
มันคือกันเด้อคนละสูตร
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเพราะว่าปูนี่จะบอกตามตรงเลยว่าบนคือบนล่างคือล่าง ถึงว่าตัวเลขถึงว่าจะเป็น4ชุดนี่ก็บ่หลายครับท่านผู้ชมบ่หลายเนาะ
แต่ที่เน้นคือ79กับ 89
โอ้ ปูให้เน้น79กับ 89 เนาะครับเนาะ
กับ 89 ตัวเน้นมันแต่หันนี่ก็คักก็คือ 79
อ๋อ เพราะว่า79 89มันก็ขึ้นลงได้แค่ตัวแต้มเดียวเนาะ
แม่มันขึ้นโลกแต้มหนึ่ง
แม่นครับโอ้แม่นละท่านผู้ชม เพราะว่าพอเที่ยงเคยเห็นครับมันจะขึ้นลงอยู่แต้ม2แต้มนี่ละ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับพอเที่ยงเองก็หาให้เพื่อเป็นแนวทางครับผมปูบอกว่าปูฝันดีปูใหญ่ลงมาบอกแล้วว่าให้เน้น79อย่างเดียวเด้อว่าสันเพิ่นล็อกไว้ว่าสัน
นัก 79โหลดหัวลอกแล้วว่า
นั่นแล้วเราก็ลองเอาไปเบิ่งครับผมเอาไปติดตามไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
มัน
ลองไปเปรียบเทียบกับสำนักดังต่างๆอื่นเบิ่ง
เพราะว่ามันเคยเป็นนาเหรียญหนึ่ง
แม่นบ่ครับปู
ขันมารอบสุดท้ายปั๊บดูโหลด
แม่นอยู่ครับ
สังเกตมันดูยังพอมันบอกขันมารอบสุดท้ายรอบสองนี่ปั๊บดูเลยบัด
เนาะ
อยู่บัด ที่แรกมันจะลอยหาอยู่ดอกลอยหาหลักมัน แต่ใกล้ๆมือสิออกปั๊บสิมาหอดโหลดบัดปั๊บโหลด
ครับผม
เรียกเนี่ย
ครับโอ้เนาะ เดี๋ยวให้ช่องสตาร์ดา channel เบิ่งนำแน่สตาร์ดา channel เห็นบ่ค่อยชัดเจนครับ ท่านผู้ชม
ไอ้ ลงไอ้ก็นั่น
อันนี้สตาร์ดา channel อันนี้ไอสตาร์ตัวนี้ แมนอยู่ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่องเฮาก็ให้แค่ไปเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางของงวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2564เลขบนปูยังบอกให้วิ่ง8ครับ8มาล้านเปอร์เซ็นต์
แปดมา
โดย 3ตัวปูมาให้อยู่4ชุด984 789 494แล้วก็ปูเน้นบอกว่าให้เน้น879ถ้า2ตัวก็ให้เน้น79ครับกับ89 84กับ94เป็นตัวรองอย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะ
มาเคยเลือกเอา
แต่ปูมักจะบอกตลอดว่า บนคือบนครับผมบนคือบน แต่ว่า พอเที่ยงคิดว่ามันบ่หลายชุดดอกครับท่านผู้ชม ถ้าไปละกลับมาก็ดีขึ้นกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ที่เน้นคือ89กับ79นี่ล่ะ
ครับ
79ให้เน้นเต็มๆอัดได้อัดไปเลยตัวนี้บ่ต้องกลับก็ได้
เน้นเต็มๆเลยเป็นบ่ปู
บ่ต้องกลับก็ได้เลขตัวนี้
ครับ
ก็เลขตัวเก่ามาตัวนี้ว่า
จังไดก็มาแน่นอนเนาะปูเนาะ
มาเดี๋ยวก็มา โอ้ยยังอยากมาทันอยู่ว่า ช่วงพอว่างบ่เนาะว่า
ว่างอยู่ครับว่างอยู่พอดีเพราะได้ไปหาหมู่เนาะ แต่ว่าพอเที่ยงตามที่มาหาเอาเลขกับปูอยู่ 3-4 งวดที่ผ่านมามักจะเป็นงวดของสุดท้ายอีดีครับท่านผู้ชมที่เข้าอีดีเนาะ
นี่แล้วรอบสุดท้ายมันพอดีมากพอดี
เข้าอีดีครับท่านผู้ชมก็มั่นใจได้ครับ อย่างที่เว้าล่ะครับเนาะ เลขล่างนี่ปู
หลายนั่นคือเก่า
เก่าคือเก่าบ่ปู่
ให้เน้น2 หาเด้อ อัด2หาให้เต็มๆมาโลด ตัวนั้นติดไว้
โอ้ล่างนี่ปูยังให้ตัวเก่าอยู่
ตัวเก่า
เป็น2 หาคือเก่า
แม่นอัด2หาไปก่อน7หากับ9หาหาเก่านี่ก็กันไว้ ว่าเลข7หามันดังแห้งคนว่ากับ9หามันก็ดังแห้งเอา2หานี่คนว่า
อัดได้เลยปูบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์
อัดไปเลย อัด2หาเต็มๆหานี่แน่นอนบ่พลาดหา
วิ่งหาล่างเด้อครับท่านผู้ชมยังตัวเก่าอยู่ครับ เลขล่างปูนี่มักจะบ่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับท่านผู้ชม
นี่สำนั้น
บ่ค่อยเปลี่ยนแปลง ปูได้มาตั้งแต่ต้นวีคเลยจนถึงท้ายวีคมื้อนี้ก็เป็นวันที่14แล้วเนาะ ก็ถือว่าท้ายวีคแล้วครับโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับผม ก็เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาคือเก่าล่ะครับเพราะเที่ยงก็จะว่าแต่ความเดิมเนาะปูให้วิ่งหามาล้านเปอร์เซ็นต์เน้น2 5 2 5ตัวเดียวทนๆเลยครับท่านผู้ชมปูให้เน้น
เน้น 2 หาไปก่อนโลด
ถึงว่าปูจะให้เป็น3ชุดก็จริงอยู่ครับท่านผู้ชม2 5 7 5และ9 5แต่ว่าปูบอกว่าให้เน้น2
9หา
5เพราะ7 5นี่ปูวันดังแห้งแต่ว่าเฮาก็กันไว้เนาะ
ซื้อบ่ได้ดอก เลข7กับเลข2นี่มันตัวอันเลข5เอาเลข7กับเลข2มาขายกันเนี่ย
แม่นบ่ครับปู
อาจสิหมุนมาจังซี่ก็ได้ ก็เพิ่นว่าให้เน้น2หา
อ๋อถึงว่าให้เน้น2 5
7หามันซื้อบ่ได้ดอกไผก็ซื้อบ่ได้ว่าซั่น
โอ้
มันสิเบียดมาจังซี่ล่ะใกล้ๆกันหั่นล่ะว่าซั่น
แต่ว่าส่วนมากเลขดังมันก็บ่ค่อยออกเนาะปูเนาะ
บ่มันสิเบียดมาใกล้ๆหั่นล่ะ
สังเกตได้หลายงวดอะโดนๆดีๆดังถึงจังสิมาเทื่อหนึ่ง
เบียดกันมา เบียดกันมาใกล้ๆหั่นล่ะ พวกนี้ เห็นบ่งวด เล่นหาหนึ่งก็คักบ่มันก็ร้อยออก41เห็นบ่งวดน่ะโอ้
<laughs>
มันดังแฮงเนาะ
ครับมันดังแห้ง
มันก็บ่รู้ดอก41หันใกล้ๆหั่น
ดังแห้ง
นั่นว่า
แต่พอเที่ยงก็เห็นหลายครับแต่มักจะเห็นเป็น15ครับผม หรืออาจจะลงเป็น15ก็เป็นไปได้เนาะตัวเลขปูบอกว่า2 5เน้นๆเด้อปูบอกว่าให้เน้นๆ2 5 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ทางที่แน่
ช่องเฮา
แน่นอน
ถ่ายทำไปเพื่อเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางให้ดูเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผม
อยากให้แน่นอนเด้อให้รูดเอา
โอ้ให้รูดเลยบอกปู
รูดรักเลยทั่ว
รูดลัก ท้ายหายังสิบอกครับโอ้ไปหามาหายังสิบอกครับอ๋อ
รูดหา รูดหาไปโลด แมนไปกราบโลดได้แน่นอน
ไปหามาหาแน่นอนครับท่านผู้ชม
บ่พลาด
แต่ว่าถ้าเป็น1 หา2 หานี่ก็บ่ไกลกันได้ท่านผู้ชม
ก็บ่ไกล
เพราะว่า1 หาก็เห็นหลายครับ1 หา2 หาเนาะ
ตามที่จริงเนี่ยหาที่รักหน่วยได้หมด
แม่นบ่ครับ
ขันบอกเป็นอย่างอื่นไปให้เนี่ยตามจริงว่าอยู่รักหน่วย หา
แม่นอยู่ส่วนมากก็เห็นเป็นแต่หลักหน่วยแหละครับปู่
คือว่าหามันอยู่หน่วยหูอยู่ว่าอยู่หน่วย
แต่ว่าล่าง 1,000% แม่นบ่ปู่
ล่างเห็นไหนก็ได้ล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่แม่น 1,000% ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ล้านเปอร์เซ็นต์
ให้เอาเที่ยงไปลดลงไปอีกเหลือ 1,000% เนาะล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมล้านเปอร์เซ็นต์
พวกกรุงเทพก็โทรมาบอกว่าเอาล่างตัวเดียวหรอ
แต่ว่าเลขวิ่งของปูนี่ตามที่พ่อเที่ยงมาถ่ายทำเอาแน่นอนดีๆครับท่านผู้ชมยังงวดผ่านมาเขาทั้งล่างทั้งบนครับ2อยู่บนหาอยู่ล่างกะมา2อยู่บนหาอยู่ล่างดีๆครับงวดนี้ปูบอกว่า8อยู่บนหาอยู่ล่างคือเก่า
หาอยู่ล่าง
ครับก็ลองเบิ่งอีกครับพอเที่ยงกับมันใจน้ำปูคือกันเพราะว่าเลขวิ่งปูนี่ บอกง่ายๆซะก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์คือปูวานล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นมาแล้ว
ได้แน่นอน
4งวด3หรือ4งวดแล้วพอเที่ยงจำบ่ได้แต่ว่าเข้าทุกงวด เข้าทุกงวดเนาะ
ในกรณีที่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยว่ามันมักสิมาจังซี่เลขอ่ะ
ครับ อ๋อ
นี่มักสิมาจังซี่ ที่อยากสิลอยอยู่ไกลๆหั่นล่ะหากบ่ทันคัก ไกลๆมือปั๊บฮู้ทันที
ถ้า89กับ79ก็ซ้ำว่าขึ้นลงเนาะปูเนาะ
ซ้ำมันขึ้นมาลงแล้ว8 9ก็
84 94ก็ซ้ำว่าขึ้นลงแต่ว่าโตกันครับผม
ขึ้นลง ตัวกันมัน
แต่ว่ามันก็มักจะเป็นของ
คือว่าคันท้าย4มี8กับ9มันบ่
ครับ
คันท้าย9มี8กับ7จังซั่นนะ
ครับผม
ในกรณีมันเป็นจังซี่
เอาเนาะครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมครึ่งเสร็จถูกอกถูกใจบ่หลายก็น้อยเนาะครับเนาะตัวเลขที่พอเที่ยงมาติดตามให้ครับปูอำเภอเดชมื้อนี้ครับผมยังงวดก่อนนี่ของปูกับเขาได้ครับหาซีแต่ว่ามันเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ปูให้อยู่ล่างล่ะครับหาซีแต่ว่ามันเป็นตัวกลับเป็น4 5แต่งวดนี้ปูบอกว่าตรงๆครับท่านผู้ชมบนคือบนล่างคือล่าง
บนคือบนล่างคือล่าง
ครับ 8 9 7 9เน้นๆเลยครับคันว่าล่างนี่ก็ให้เน้นเป็น2 หาตัวเดียวท้นๆครับผมท่านผู้ชมตัวเลขก็ยังที่ปูเพิ่นให้มาล่ะครับผมก็น่าจะเพิ่นบอกว่าให้เน้นครับ79เนาะ 879 แล้วก็ให้เน้น 79 บนครับผมวิ่ง 8 บน แต่ว่าล่างยังเป็นวิ่ง5มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วก็ให้เน้น 25 ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ในช่องสตาร์ด้า channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ขอให้ตัวเลขที่พอเที่ยง เอาไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมงวดมื้อนี้ให้เป็นตัวเลขแห่งความโชคลาภของเป็นงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคๆหมานๆกันสุขสุขคนมื้อนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณของวัดป่าของปู่อำเภอเดชเนาะครับเนาะ